ก็ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะ นุ่นก็มีเว็บเกมดีๆมาแนะนำนะคะ แอท ยูฟ่าดิว นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ แอท ยูฟ่าดิว นะคะ วันนี้นุ่นก็จะมาแนะนำเป็นเกมยิงปลานะคะ ก็คือเล่นง่ายได้เงินจริงแต้มแตกรัวๆเลยนะคะ โอนไวถอนง่ายฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีเกมให้เลือกเล่นหลายเกมเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็แอดไปได้เลยนะคะ แอท ยูฟ่าดิว นะคะ นุ่นจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน
ร้อนมากครับ โอ้เดี๋ยวเราพาไปเดินไปดูหน้าขบวน รถเสคริสนู่นก็อู่ชายใหญ่ครับกว่าจะได้มาครับโอ้โหเมื่อกี้จอดอยู่ตรงนั้นประมาณสามสิบนาที ไป เราเดินไปกันครับ เดินต่อครับเดินต่อ นี่ก็รถสาวนุ่นนะครับมาไม่ได้รถดำมานะครับรถกระบะมา โอ้ เข้าลงลงไปในทางนี้แล้ว ลงไปเป็นทาง หินคลุกนะครับโอ้ทางดิน <laughs> เจอ เอฟ ซี เต็มเลยครับงานนี้ โอ้คันนี้มีน้ำกินข้างในด้วย ขอขอรอบตัดนะครับ สุดยอดแล้ว โอ้ถ้าถ้าเป็นเฟืองอีสุนั่น ได้จอดอยู่ที่นี่เลยครับได้กลับบ้าน แจ๋วครับแจ๋ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ หลบมอเตอร์ไซค์ก่อน เดี๋ยวเราจะเดินให้สุดเลยครับ สำหรับ งานบุญ ไป นี่รถเสียปอย สวยมากครับชอบมากเลยอยากได้ เรื่อยๆครับไม่รีบ นี่ก็รถผู้สาวเปิดกระจกขับตลอดเลยคันนี้ <laughs> สายหอบอีกแล้วเอ้ย หอบได้หอบดี น่าจะเป็นปั๊มคันเร่งบนคันนี้ รถไม่หล่อแต่แรงครับ ดีครับ โอ้โห ชอบพวงมาลัยเท่มากครับ <laughs> ขับอะไรผมไหมครับ เจียวครับนี่ มากับใครบ้างครับนี่ โอ้เต็มรถเลยพี่ตาม ก็ว่ายื้อรถขายคุณคุณ ใครขับอ่ะ โอ้คันนี้ควันขาวเลย เฮ้ยคันนี้ควันมากเลยเครื่องหลวมหรือเปล่า โอ้ช่างเอี่ยวหรือเปล่าอยู่ข้างในนั้นได้ยินเสียงพูดมาแต่ไกลครับ นั่นนั่น ได้ยินเสียงรู้เลยครับว่าเป็นไข่ <laughs> ช่างเอี่ยวช่างเอี่ยวจริงด้วย รีบวิ่งไปดีกว่า โอ้ช่างเอี่ยว มารถแห่จริงด้วยครับนี่รถแห่บุญหลายออนทัวร์นะครับ <laughs> ได้ยินเสียงมาแต่ไกล โอ้ อันนี้นี่วิ่งหินครับรถวิ่งหินวิ่งหินจนรวย
การลิกได้ เพื่อจะตีเบอร์จ้าโบ ทีเดียวแปดรูด้วยอ่ะโบ ดังขนาดโบ
รถเยอะมาก
โบ ไม่มีที่จอดหรอกกลับไปจอดอยู่บ้าน
<laughs> กลับไปจอดอยู่บ้าน
เงาะเงาะ
เอฟ ซี ครับ ไหนไหนโชว์สติ๊กเกอร์หน่อย อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
สาวนุ่น ดั้มซิ่ง
สาวนุ่นดับซิ่งเอ้ย ไหนอะบ้านบ้านที่ไฟไหม้อะ บ้านไหนเนาะ โอ้โหรถเยอะมาก ช่างเอี่ยวครับ
แอบข้างคันสีน้ำเงินเรียงกันเลยเรียงกันเลย
<laughs>
สวัสดีครับน้องนนท์ แฟนน้องนนท์โอ้ยใจขอเจอ
ไม่รู้จะถ่ายอะไร
เหยียบเหยียบ ยกล้อให้ดูหน่อยดิ สวัสดีครับรถดำสวยๆการัตนะครับน้องเงาะ
เธอถ่ายแล้วที่เธออยู่
สวัสดีสวัสดีเอี่ยวลั่นทุ่งครับเชฟเชฟ
เอารถดินครับรถดินเลี้ยวขวาครับรถดินเลี้ยวขวา
ไอ้พล
ปูนหิน
ลงไปครับข้างหน้าครับ
ปูนหินตรงไป ปูนหินตรงไปครับรถดินเลี้ยวขวา
รถดินเลี้ยวขวาเลยนะครับ เอาไหนล่ะโคชกไปไหน โอ้ โคชกมัวไปถ่ายรูปอยู่
ติดแล้วครับ ไปตรงไปลงตรงไหนครับ ไปรถปูนนะไปลงตรงไหน โอ้โหรถไถ หน้ารีด ไปบอกสาวนุ่นก่อน โอ้คันนี้บังฝุ่น สุดมากครับ
เอาเอาไม่
เอารถอะไร
อ่า
เออคนดังเอา
หายใจหนอ
นะครับใครที่เอาโซ่ไปนะครับ เอามาให้ที่ข้างๆรถแห่นะครับกับกู้ภัย สว่างจันยานะครับ เอาโซ่มาให้หน่อยครับใครเอาโซ่ไปครับ
นายสาวของรถหันบ่ นายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่รถ
อยู่ทางนู้น
ขับมา ฮะ เรียนทำไมไร้สาระ
นอกคือทำไมไร้สาระ ไหนไหน
พี่อ่านสวัสดีครับ
อิฐบล็อกนะครับ ประชาสัมพันธ์น้องๆนะครับ มาช่วยยกลงจากรถหกล้อหน่อยครับ
ไอ้เป็น เป็นลงมั้งก็ อ้วนในนั้น
ลบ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 
น้องๆ
โอ้รถนี้มีเด็ก
น้องๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ
มีเด็กจริงด้วย
ประธานนะครับพาน้องๆมาช่วยยก
ไหนพี่โบ๊ทเหรอ
พี่โบ๊ทไม่รู้
บล็อกหน่อยครับ
ไม่ได้มาเลย
มามาเอาอิฐบล็อกมาลงไปลงอิฐบล็อก
โอ้คันนี้ยากเยอะเด้อโอ้ไม่อาปิดบึ้งเลย
<laughs>
ยับจะนอ
โอ้ ดูครับ
บายบาย
มันจะจมตรงนี้
เทอร์โบหวานมาก คันนี้รถดิน ชนโปเปีย
โรถจะพาแฟน
รถทรายรถทรายถอยมาเทได้นะครับรถทรายนะครับ
โรถจะพาแฟนมาด้วย
เห็นแล้ว
นายจะนั่งรถด้วย
แล้วก็รถดินนะครับ ดับเลยคันเขียวดับเลย
ไปเลยครับ
มันจมเลยด้วย
รถรถไม่กล้าถอยไปเลย ร็อกกี้ร็อกกี้ถอยนิดนึง ร็อกกี้ถอยนิดนึงเร็ว
มาขาวอ่ะจะปูนปูนทำไม ให้ปูนปูน
ไปไม่กล้าขวาไปขวาสุดไปเลย ขวาหมด
คนดินไม่ได้หรอ
ได้
ขวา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 หมด
เขาเอาดินมาเยอะแล้วเราก็เอาปูนมาบ้าง
เพื่อนเพื่อนบอกเน้นขัดกัน เงาไป
ขวาอีกขวาอีกขวาอีก
รถเยอะมาก
พอพอตรงตรงตรง อัดกองเลยพอ
ใส่เยอะมากครับ เจ๊
อ่า
เพื่อน
อัด
อันนี้ใครครับลูกเท่าแก่ครับ
อัด
ลูกเท่าแก่เท่าแก่ไหนครับ
หัว รถสายเข้าตรงนี้ช่องได้ไหม
เท่าแก่ไหน <laughs>
ชายคน
ใคร
สองครับ น้องนบครับ
ใครครับนี่ นี่ใคร
นี่น้องนนท์คนแรก
<laughs>
นี่ครับดินดวน ลูกชายดินดวนทั้งสองคนเลยครับ
ครับ น้องๆที่ว่างนะครับมาช่วยกันยกบล็อกลงหน่อยครับ
ใคร จำได้ไหม ชื่ออะไร
หัวหน้าทีมงานมอไซค์อยู่ไหนเนาะบอกลูกน้องหน่อยครับ
นี่อนาคตจะขับรถดำเหมือนพี่นนท์หรือเปล่าครับ
มึงรู้ไหม
ขับคันไหนครับน้องของเรา
ลูกพี่
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
เอาเอาเอาปูนไปลงตรงไหนครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
ช่องยูทูบรถดำสวยๆจารัตครับนี่เดี๋ยวจะพามาดูว่าคนนี้คือใคร
รถเยอะมาก เอาไม่เอาแว่นเหรอ แว่นอยู่หน้ารถ
พ่อชื่ออะไร
เท่อะ
พ่อชื่อวุฒิ
เย้รัดเลยไง
วุฒิรู้จัก
เดฟ
จริงดินด่วนไหม
ไกลไหมรถอ่ะ
เขาเป็นใคร
ยังยังยังถึงถนนใหญ่อยู่
ยังนี่อยู่ตรงนี้เองรถ ไปบอกรถก่อน นี่เดินไปตรงนี้
เลยถนนใหญ่ไหม
ช่องดัมแมนเรซซิ่งนะครับฝากติดตามด้วย น้องคนติดตามน้อยนะครับฝากให้กำลังใจด้วยครับ น้องขยันทำคลิปมากครับนี่
พอแล้ว
ยืนสู้แดดมาก มากับใครพ่อเอารถดำมาไหม ไม่เอามา ไม่เอามา
มันมันอะไรเสียนี่แหละ
อ๋อ
รถกระบะไปจอดฝั่งฝั่งนู้นได้ไหมน่ะข้างคอกวัวฝั่งนู้นน่ะเอามอไซค์ออกไปน่ะ ข้างหกล้อสีน้ำเงินน่ะ
วุ่นวาย
ไปช่องนู้นก็ได้
โคตรวุ่นวายครับ
เอามอไซค์เวฟสีน้ำเงินออกอ่ะ ไปจอดฝั่งนู้นก็ได้
รถเขาจะเข้า รถนี้จำกัดความเร็ว และควบคุมด้วยดาวเทียม ไม่ใช่ดาวเทียมนะครับดาวเทียมที่เป็นรองเท้า ว้าเอาแผงเอมาไว้ตรงนี้เลย ไปหารถก่อน เดี๋ยวไปบอกก่อนว่าเอารถไว้ตรง บอกต้องไปบอกนะครับว่าเอาปูนไว้ไม่งั้นสาวนุ่นน่าจะไม่รู้น่าจะเลี้ยวเข้าเลยก็ต้องออกไปกลับรถ นี่ถ่ายคันนี้ ตามหาสาวนุ่นเจอรถแล้วไปไหน
ขึ้นรถ
ขึ้นรถไหน
รถนู่น หลัง
ขอเสียงท่อหน่อย แปดสองครับ
ขึ้นรถไปนอนได้ไหม
ขึ้นยังไงรถพี่เต็ม
เต็มอะไรเหรอไปนั่งด้วย ไปนั่งหรอไปนู่น ไปนั่งหลัง
คนเยอะเนาะ
เยอะ
มาสี่คันเอง ขึ้นรถเองว่ะไม่ขึ้นรถพี่
ไม่คนขึ้นรถ หลัง
ขึ้นรถนะครับไม่ไหว ใครขับครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ผมนั่งเลย
เฮ้ย สาวขับ
ทำไมเหงื่อแตกอ่ะ
ร้อน
ว่าใครให้ลงไป
ไปข้างล่างหรอกเอ้า
นนท์มาแล้ว
ที่รักให้ลงอ่ะ
เขาไม่ได้ให้เธอลง
เฮ้ยร้อนเกือบเป็นลมครับ
เขาเทดินแล้วเหรอ
เอาไปขับไม่ต้องเลี้ยวเข้าตรงที่เทดินเด้อเอาไปยกลง
เอาไปยกยังลงไงวะ ยกเองด้วย
ไม่เดี๋ยวมีคนยกอยู่
พี่บอกพี่ขับรถลงจากนนท์อะ พี่ลืมว่าใส่เกียร์พี่ก็ปล่อยคัน นนท์มาแล้ว มีเรียกเธอด้วย
ดีนะ
<laughs> เช็ดหน้า
ไม่มีเช็ดชู่
โทรศัพท์ร้อน